เยง หันหน้า ถ่ายคลิปบ้างดิ ค่อยๆค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้บริหารจากเขตพระโขนงนะคะ มาแต่เช้ารอต้อนรับน้องๆ แล้วก็สวัสดีน้องๆ หนูๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่าน
ใช่แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ เข้าสู่งานวันเด็กของอ่าครอบครัวบางจากของเรานะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะครอบครัวบางจากของเรามาในตีก็ชื่อน้องๆบอกไปที่อ่าใบที่ที่คอของน้องๆนะคะ
ที่บัตรใช่ครับผม
แล้วบัตรที่คอนี้ก็มีค่าห้ามทำหายโดยเด็ดขาดเพราะว่าบัตรนี้สามารถนำไปแลกใช่
สามารถแลกกระเป๋า สามารถแจ้งได้ หรืออีกจุดหนึ่งก็คือแจ้งได้ที่เวทีกลางนะครับ ที่พี่ต่อกับพี่จอยนะครับผมสามารถแจ้งได้เลยนะครับผม
ค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารบางจากของเรานะคะ
โอเค
คุณชัยวัฒน์โทวานิสารัตน์นะคะ ตอนนี้ก็มาพร้อมต้อนรับน้องๆแล้วขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะ น้องๆยืนรอกันมานานแล้วเนอะตอนนี้ก็มีการแสดงเล็กๆสนุก
ใช่เรามาเรียก เรามาแบบว่าปลุกปลุกอารมณ์กับน้อง
แม่นั้นคอยบอกให้ระวังอย่าวิ่งแต่ว่าเธอก็ทำฉันฟิน
ถ่ายวิดีโอ
เธอน่ากินนี่นา ฉันรักจริงไม่ทำวุ่นวายไม่ขี้อายไม่โมไม่นั่งทำติ้งไม่เล่นตัวรักใคร love จริง Darling I love you มาเข้ามาชักช้า ไม่ต้องกลัวไม่กัดนะ อยู่ด้วยกันจะลาลาอะไรอะไรวังกาไม่ต้องเซ็นสัญญารักนะจริง สุดติงกระดิ่งนะคะสุดติงกระดิ่งนะคะก็รักฉันมันติ๊งติ๊งฉันมันสุดติงกระดิ่งนะคะสุดติงกระดิ่งนะคะสุดติงกระดิ่งนะคะรักฉันมันสุดสวิง